สวัสดีครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ครับฮอดมื้อที่พี่น้องรอคอยร้อยคอแล้วครับ EP 2สำหรับอุ๋งอิ๋ง สตอรี่นะครับ EP 2นี่ครูบิ๊กก็มาแล้วครับนี่
งอสิขึ้นบ่นี่ สิขึ้นบ่นักข่าวอ่ะ ได้ชุดไป
ใส่ชุดนี้แหละแต่ว่าใส่นี่นะ
สิวันนี้เด้ ไม่ใช่แดดนะ
ไอ้บ้าน
มืออื่น ถ้าดับเปิดแก้มคน
ไอ้บ้าน ไอ้บ้าน ไอ้บ้าน
หัวหยาง
สีวันนี้
จะต้องไปเอาตัวสูงมาใส่ เดี๋ยวกำลัง
จัดเต็มครับพี่น้องครับ เขายังมีกลุ่มปิดครับเริ่มมื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อครับ10 11 12พี่น้องขอบคุณไปเลยครับ3มื้อ333 บาท
เดี๋ยวลงมาเวลาแม่ถ่ายรูปยังแล้วเวลาคือเก่าล่ะ โอเค
อันนี้ผู้ใดครับพี่น้องคอมเมนต์ใต้คลิปมาเนี่ยครับนี่ คือปีจวนแท้
มีว่าคือหวกมีว่าคือหวกผม
พี่เอกก็ดูขึ้นอีก
บ้านได้แตกแขนแตกขาสิเออ
ก็แล้วเป็นโตก็แล้วเอาปอ
กำลังเป็นตาอ้อมเนาะ มาแล้ว
ใส่ชุดไหนก่อน เอาไปใส่ชุดนี้ใส่ชุดนี้
ใส่ชุดนี้
ฮะ แสดงไหม
แสดง
ทั้งหมดเลยเหรอ
ไม่ อันนี้ชุดโชว์อะไรเนี่ย แสดง
เปิดตัวฉากแรกเหรอ แล้วตอนไปศาลล่ะ
ตอนไปศาลจริงก็ใส่ชุดไปร้องถวายเสียงไง
อ๋อ
แต่งเต็มหมดของจริง
ตกใจเบิดโอ้ยใจหายใจฟั่ม
หายใจออกมาล่ะ
อันนี้เท่าไหร่แม่
เอายังไม่เห็น
ไม่หน่อย
เป็นหัวล้อ เป็นหัวล้อไอ้
ไปแล้ว
เป่าให้เดียวสัน
อย่าไปหัวหล่อได้ขึ้นเวทีนั่น
บ่หัวดอก
มันสิอดบ่ได้
มันน่ารักใช่ไหม
แม่งสินเกินอยู่
ไม่อยากว่าจะพายล่ะแม่
พี่มันเป็นคนสินเกินเด้ ไม่เห็นอย่างนี้มันหัวเอาเถอะ
ไอ้ล่ะนะแล้วล่ะ
แค่แต่บ่เหี่ยวแตกคือน้องเบียร์
เบ้ยมนุษย์ค้างคาวขึ้นเร็ว
ภาษีภาษี
ไม่ติดไม่ติด
สร้างให้ผมน้องอุ๋งอิ๋งจ้า
ว้า เอ้ย เอาผู้ใดรู้จักว่าเป็นผู้ใด พี่น้องว่าเป็นผู้ใดคอมเมนต์ใต้คลิปครับ
รู้ไหมตอนซ้อมมันพูดกับหนูว่ายังไงมันบอกว่าหนูจะไม่แต่งหน้าแต่งตัวนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเดี๋ยวมันจะหนูจะแต่งตัวธรรมดาหนูจะใส่ชุดธรรมดา
เออ
ธรรมดาเด้นี่
<laughs>
หนูจะไม่แต่งเยอะ หนูจะไม่แต่ง
ใจ ที่บริเล่นไปหัวไปหรือเปล่า
หนูจะไม่แต่ง
ไปลูกไป
เพราะมันมาบ่มัน
ไปจ้า
ไปบ้านละ
แมน
เอาผู้บ่าวบาโหดแหม
ขึ้นลิฟต์ทุกคนมาเนี่ย หรือออกข้าง
น้อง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 จำได้บ่เอา น้องมานะ น้องคนมา
คือบ่
แมน หาชุดบ่ทัน หน้ากระแต่งบ่ทัน
อันนี้ผู้ใดเนี่ยจำไม่ได้อีหลีเด้นี่ ต้นน้ำมานี่
พี่จะพรมสเปรย์เบาๆนะ ไม่ต้องตกใจ
มานะ
แต่งหน้าน้องอุ๋งอิ๋งสองคน
ว้าวโซเฟียลำเพลิน Official ไป แต่อย่างหัวเนาะ
พร้อมไหมคะ พร้อมไหม
เอาโอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องครับนี่นะครับ จะไปสนุกกันในกลุ่มปิดครับ วันที่10 11 12 3 มื้อได้พี่น้องครับ333 บาท บัญชีเดิมกันใครเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจครับ อันนี้คือลิฟต์นี่นะ สิบลีนะครับ
สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขุสุคนเด้อมาซื้อเลขซื้อหวยเด้อรางวัลที่หนึ่งอยู่นี่
หมานตัวใดบอกพี่บอกน้องกันเด้อ
ได้
ท่านเห็นน้องจกให้ขึ้นมาได้ตัวใดก็บอกเนี่ย
ได้
จ้า เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องทำนี้ครับ